เส้นตรง3เส้นขนานกัน จงหามุม PRS จงหามุม PRS นี่คนตอบมาแล้วอ๋อโอเคหาว่า PRS เป็นเท่าไหร่ PRS ก็คือมุมนี้นะเดี๋ยวครูมาร์กไว้เลย PRS คือมุมนี้นะ คือเขาบอกว่าโจทย์เนี่ยบอกว่า3เส้นเนี่ยขนานกัน เราต้องใช้เรื่องเส้นขนานมาก่อนเราก็มาหา x ก่อน นะกฎเส้นขนานที่ครูบอกแล้วมุมแย้งคือมุมไม่มองหน้าจะต้องเท่ากันคือมุมนี้กับมุมตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะสีแดงๆนี่นะที่ครูที่เป็น เรืองแสงเนี่ยนะเท่ากัน หมายความเพราะมันแย้งกันอยู่มุมแย้งเท่ากันแสดงว่า42ลบ x เท่ากับ21เห็นไหมครูเขียนในลงไปในใกล้ๆภาพไปเลยนะจะได้ไม่ต้องงง42ตรงนี้เครื่องหมายไม่มีคือบวกนะบวก21ก็มาลบ21เท่ากับลบตรงนี้ลบอยู่ใช่ไหมลูกลบอยู่ย้ายไปบวกก็กลายเป็น x เพราะฉะนั้น x เลยเท่ากับ42ลบ21เป็น21 x คือ21พอเราได้ x คือ21ปั๊บนะเราก็จะได้มุมนี้แหละนะมุมนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่ลูก42บวก21ก็เท่ากับ63มุมตรงนี้คือ63องศา นะ63นะสองมุมนี้เนี่ยมันทำไมกันอยู่ลูกแย้งกันอยู่ตรงนี้นะเอาแค่ตรงนี้นะ พอแย้งกันอยู่ถ้าตรงนี้63ตรงนี้ก็ต้องเป็น63ใส่เข้าไปเลย63เพราะฉะนั้นมุมอะไรลูก PRS ก็เลยเท่ากับ21บวก63เท่ากับ84องศาต่อมาเข้าใจไหม เข้าใจไหม